สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ RID Report กันอีกครั้งนะคะ วันนี้พบกับดิฉันจิรประภานิมานะ และตอนนี้เราอยู่กับดรธเนศสมบูรณ์ค่ะ ผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยาค่ะ วันนี้บรรยากาศอาจจะแปลกตาไปสักนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีคำถามกันเข้ามานะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะ ที่อยากสงสัยว่าทางกรมชลประทานที่บอกว่าเรามีศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะเนี่ยเรามีการวอลลุ่มหรือดูในส่วนของข้อมูลต่างๆ จากหน่วยงานต่างๆ แล้วเอามาวิเคราะห์สถานการณ์น้ำยังไง เดี๋ยววันนี้เรามาพบกันเลยค่ะ
ครับก่อนอื่นนะครับ
ในอันแรกนี้เป็นอะไรคะ
ก่อนอื่นเราต้องมาดูเรื่องฝนก่อนนะครับไอ้นี่เป็นฝนนะประมาณสัก7 โมงเช้าวันนี้ครับตรงนี้ก็เป็นกลุ่มฝนที่เข้ามาสู่ประเทศไทย ปัจจุบันนะครับ ไอตัวของร่องความกดอากาศต่ำเนี่ยได้พาดผ่านประมาณภาคเหนือตอนล่างครับ
ตอนนี้ค่ะ
ทำให้ฝนเนี่ยครับจะมากในเรื่องของภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางและภาคอีสานนะครับเห็นว่าฝนตอนเหนือก็น้อยลง แต่เราก็ต้องมีการจับตาเฝ้าระวังแถวที่เดิมครับ จังหวัด สุโขทัยครับจังหวัดน่านนะครับที่
ค่ะ ทางภาคเหนือตอนบน
แต่ว่าฝนก็จะไม่เท่ากับช่วงที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ ก็คือถ้าสีเข้มแสดงว่ามีฝนเยอะ
สีแดงๆในฝนเยอะ
สีแดงๆฝนเยอะค่ะ
ครับเขียวๆนี่ฝนปกตินะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ครับจากฝนตรงนี้ครับจะเห็นว่า ในตัวของการคาดการณ์เองนะครับของเดือนกันยาฝนเยอะตกประมาณเนี่ยครับ ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตรงนี้นะครับ จากสถานการณ์ตรงนี้ครับมาดูฝน 24 ชั่วโมงนะครับที่ผ่านมา จากที่ภาพถ่ายดาวเทียมสักครู่นะฮะเห็นว่าฝนภาคเหนือตอนนี้ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยน้อยลง แต่ก็จะไปตกหนักแถวอุบลราชธานีนะครับที่ลงปลายแม่น้ำโขงตกแถวกรุงเทพและปริมณฑลนะครับจำนวนมากนะครับ
เมื่อกี้ในภาพนั้นก็คือฝนจะตรงเนี้ยเยอะ แล้วก็มีตรงนี้ส่วนหนึ่ง
ใช่
แล้วก็รอบๆคือประปรายอยู่
ใช่ใช่ก็เป็นฝนกระจายเป็นลักษณะของทั่วไปของเดือนกันยายนอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ที่ฝนจะกระจายในบริเวณทุกภาคโดยเฉพาะภาคเหนือภาคกลางภาคอีสาน
ค่ะ
ครับตอนนี้ก็ต้องเน้นหนักภาคกลางด้วยเช่นเดียวกัน
ก็เป็นช่วงที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษอยู่แล้วในช่วงเดือนกันยายนค่ะ
ใช่ ใช่ ถูกต้องครับ ซึ่งตรงนี้ครับจากสถานการณ์เรามาอัปเดตเรื่องที่ยมน่านก่อนสุโขทัยเป็นอย่างไร
ค่ะ เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ก็คือเหมือนอยู่ในจุดที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษใช่ไหมคะ
แต่ว่าก็เบาลงนะครับตอนสถานการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมาที่เกิดจุดสูงสุดไปแล้วนะครับตอนนี้ต้นน้ำที่ระบายจาก
ค่ะ ค่ะ
ทุ่งที่น้ำบ่าเข้าไปก็เริ่มจะไหลลงเข้าสู่แม่น้ำธรรมชาติ
อืม
ไหลลงสู่แม่น้ำยมนะครับไหลลงสู่คลอง6
ค่ะ
บาท
ค่ะ
ไหลลงสู่คลองยมน่านนะครับเนื่องจากตอนนี้น้ำในคลองกับน้ำในแม่น้ำเริ่มมีสถานการณ์ที่ลดต่ำลง
ค่ะ ซึ่งในส่วนของวิธีการที่จะระบายน้ำตรงนี้เราก็มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ออกไปอย่างต่อเนื่องว่า
ครับ ครับ
เราระบายน้ำอย่างไรนะคะ ซึ่งภาพนี้ก็จะทำให้เห็นได้ชัดเลยว่าแต่มีคลองสาขาไปทางไหนยังไงนะคะ
น้ำที่อยู่ในทุ่งเนี่ยครับ น้ำอยู่ในทุ่งเนี่ยครับก็จะเริ่มจะลงสู่แม่น้ำนะครับซึ่งสถานการณ์ตอนนี้มาอัปเดตครับสิ่งที่คนต้องติดตามและเฝ้าระวังก็คือว่าตอนนี้มวลน้ำทางภาคเหนือครับ
ค่ะ
มันเข้ามาถึงที่จังหวัดชัยนาทแล้ว
ถ้าเรามองแผนที่ประเทศไทยในส่วนของมาจากเหนือ
เนาะ เนี่ยมาจากปิงวังยมน่านเนี่ย
มวลน้ำมันกำลังลงมาแล้ว
ฮะจากแม่น้ำยมแม่น้ำน่านปิงกับวังน้ำปกติเขื่อนภูมิพลมีแค่
ค่ะ
47% เอง แม่น้ำน่านนะฮะเขื่อนสิริกิติ์มีแค่ 77% รับน้ำได้อีกประมาณร่วมๆ 2,000 กว่าล้าน
ค่ะ
ซึ่งรับน้ำได้แน่นอนครับในช่วงฝนต
ค่ะ
กมานี้ที่เหนือเขื่อนแต่มวลน้ำตรงนี้ครับ
ค่ะ ก็คือตอนนี้มีการเก็บน้ำอยู่ที่ประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับก็รับมีช่องว่าง
ค่ะ
2,000 กว่าล้าน
สามารถยังรอรับถ้าบอกว่าจะต้องมีน้ำฝนมาอีกก็คือยังเก็บได้อยู่ถ้าตกเหนือเขื่อน
ใช่ แน่นอนครับเก็บได้แน่นอนครับเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์นะครับตอนนี้ก็มีเรื่องของแม่น้ำยมเองที่เกิดน้ำท่วมตอนนี้น้ำก็มาถึงจังหวัดนครสวรรค์แล้ว
ค่ะ อันนี้คือเส้นนี้
ครับแม่น้ำยมเนี่ยครับลงมาไปมาชนแม่น้ำน่านนะครับแล้วก็มาจบที่อำเภอชุมแสงนะครับที่เรียกว่าสถานีวัดน้ำ
ค่ะ
N67
ค่ะ
แล้วตอนนี้น้ำก็จะมาปรากฏที่อำเภอเมืองนครสวรรค์แล้ว
ซึ่งชื่อนี้จะได้ยินบ่อยๆในส่วนของ C2 ก็คืออยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์
C2 ครับตอนนี้น้ำเริ่มมาถึงนครสวรรค์แล้วซึ่งเราคาดการณ์นะฮะ น้ำที่จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยวันนี้อยู่ที่6 โมงเช้าเนี่ยครับอยู่ที่ 1,551 ลูกบศก์เมตรต่อนาทีซึ่งเราคาดการณ์
มีการวัดระดับน้ำตลอดในส่วนของเรียลไทม์ค่ะ
ตลอด หลายชั่วโมง ครับ ซึ่งตรงนี้ครับน้ำที่แม่น้ำน่านเนี่ยเริ่มสูงขึ้นอย่างช้าๆ
ค่ะ
เราคาดการณ์ว่าน้ำที่นครสวรรค์เนี่ยจะมีปริมาณน้ำอยู่ที่ประมาณสัก 1,600 ถึง 1,700 ลูกบศก์เมตรต่อนาทีอีกสักวัน2วันนี้นะครับ ทั้งนี้นั้นครับเราใช้เขื่อนเจ้าพระยา
ค่ะ
ลงมาจากนครสวรรค์ปุ๊บก็จะมาเจอเขื่อนเจ้าพระยา เขื่อนเจ้าพระยาทุกวันนี้ครับทำหน้าที่ในการแบ่งน้ำนะครับไปเข้าสู่ระบบชลประทานทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกของ แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างนะครับจะเห็นว่าเราพยายามเอาน้ำเข้าสู่ระบบชลประทานเนี่ยก่อนนะครับที่จะมีการเพิ่มระดับด้านท้าย หลังจากที่เราเพิ่มท้ายแล้วเนี่ยเราพยายามหน่วงไว้สักพักหนึ่งนะครับ
ก็คือเหมือนหน่วงไว้เพื่อ
หน่วงไว้
ถ้าเราปล่อยมาเยอะตรงนี้จะรับเยอะก็อาจจะทำให้ล้นได้ค่ะ
จังหวัดแม่น้ำน้อย แถวแม่น้ำน้อยจะกระทบเพิ่มฉะนั้นเนี่ยเราก็พยายามเอาเข้าระบบชลประทานณวันนี้นะฮะ
ค่ะ
ไปเท่าที่ระบบรับได้นะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือครับซึ่งเราคาดการณ์ว่าน้ำที่มาจากนครสวรรค์ที่มีแนวโน้มที่สูงขึ้นเนี่ย
ค่ะ
เราอาจจะต้องมีความจำเป็นในการระบายน้ำให้น้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยานะครับ
เพราะตอนนี้ถ้าติดตามทาง Facebook ของกรมชลประทานนะคะก็จะมีการแจ้งและว่าตอนนี้เขื่อนเจ้าพระยาระบายเท่าไหร่ตอนจากเริ่มจากช่วง 400 ขึ้นมา 600 จนตอนนี้อยู่ในระดับที่ 1,399
ครับ
ซึ่งตรงนี้ค่ะก็คือเป็นการตอบคำถามของพี่น้องประชาชนที่ถามว่าทำไมตอนแรกทำไมไม่ปล่อยเยอะๆเพราะว่าก็เป็นการบริหารจัดการน้ำก็ต้องดูน้ำมวลน้ำที่จะต้องมาแล้วเผื่อฝนตกอีกใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ คือเราก็ทุกวันนี้เราก็ปล่อยพร่อง
ค่ะ
มากพอสมควรแล้วครับเพราะว่า
ถ้าไม่อย่างนั้นตรงเราก็ต้องเป็นห่วงทางพื้นที่ท้ายน้ำด้วยเหมือนกัน
ใช่ มันก็ต้องดูทั้งเหนือน้ำและท้ายน้ำให้ประกอบควบคู่กันไปครับจากแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ครับปริมาณน้ำที่คาดว่าจะสูงขึ้นที่นครสวรรค์นะครับเรามีความจำเป็นอาจจะต้องมีการระบาย
ค่ะ ค่ะ
เพิ่มที่เขื่อนเจ้าพระยา
สามารถเพิ่มสูงสุดได้เท่าไหร่คะพื้นที่ตรงนี้
ตอนนี้คิดไว้ว่าก็น่าจะมาสัก 1,500 อาจจะเพิ่มอีก100ไม่มากครับเพราะดูจากพีคตัวนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเพิ่มอีกประมาณสัก100ซึ่งจะทำให้ระดับน้ำแถวแม่น้ำน้อยนะครับที่ท่วมอยู่เนี่ย จะสูงขึ้นประมาณสัก 20 เซน
มันอาจจะต้องสูงขึ้นอีก แต่ก็คือก็เพื่อที่จะป้องกันในส่วนของตรง
นะ แต่ต้องรอก่อนนะไม่ใช่เราระบายเปิดตัวนี้เลยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรารอว่าจังหวะหนึ่งซึ่งมีแนวโน้มว่าอาจจะเพิ่มสูงขึ้น
ก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพราะว่าตัวระดับน้ำก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะเพราะว่าอย่างที่บอกตอนนี้เราก็เปรียบเทียบกับในส่วนของฝนด้วย
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ ใช่เพราะตอนนี้ฝนมันตกภาคกลางตอนล่างด้วย
ทางกรมอุตุ ค่ะ ค่ะ
น้ำที่มาจากนครสวรรค์เนี่ยครับมันก็มีฝนตกนะครับ ฉะนั้นเนี่ยการเอารับน้ำเข้าสู่ระบบชลประทานเนี่ยเราก็ยังไม่ได้เอาไปในทุ่งนาเพราะว่าต้องให้เขาเก็บเกี่ยวก่อนนะครับ ตอนนี้
แล้วอย่างนี้ที่เราบอกด้วยตอนนี้น้ำจากเมื่อกี้เราพูดกันในส่วนของที่เราเริ่มตั้งแต่ทางแพร่น่านมาสุโขทัยตอนนี้มาอยู่ตรงที่เจ้าพระยาแล้วแต่ในช่วงเดือนกันยายนฝนทางเหนือจะมาอีกอันนี้เรามีการรองรับยังไงบ้างคะ
คือตอนนี้ครับเรา ใช้ ช่องว่างของแม่น้ำเจ้าพระยาในการเร่งระบายสู่ทะเลเพราะถือเป็นทางตรงให้เร็วที่สุด
ค่ะ เหมือนแนวดิ่งเพราะน้ำมันไหลจากที่สูงลงที่ต่ำ
ครับ แนวดิ่งเท่านั้น ใช่ จะใช้ระยะเวลาสั้น
ค่ะ
3-4 วันก็ถึงทะเลละจากเขื่อนเจ้าพระยา
ค่ะ แต่บางครั้งก็อาจจะมีการที่ดันหน่วงแล้วก็ให้ออกซ้ายขวาอะไรแบบนี้
ไว้บ้าง ครับ ผ่านระบบชลประทานบ้างเป็นการช่วยกันระหว่างตรงกลางด้วยแต่พอถึงเวลาปุ๊บครับมาตรการในการรองรับน้ำฝนในอนาคตนะครับ
ก็เป็นการช่วยกัน ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราต้องการระบายให้เร็วที่สุดนะครับ หลังจากนั้นถ้าดูแล้วฝนมันมากขึ้นเราต้องเข้าเมื่อตรงกลางมันมีผลกระทบมากนะครับเราอาจจะมีความจำเป็นเข้าระบบชลประทานไปเพื่อให้มันข้าน้ำไปวนแล้วกลับเข้ามา
ค่ะ
ทำให้ลดผลกระทบในเขตจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แต่หลังจากนั้นครับถ้าเรามองว่าเหตุที่วิกฤตสุดๆเลยนะครับ เราก็มีทุ่งลุ่มต่ำต่างๆที่เรา ให้ประชาชนเก็บเกี่ยวไปในกันยาเนี่ยครับ
ซึ่งตอนนี้มีการเก็บเกี่ยวแล้วใช่ไหมคะกำลังอยู่ในระหว่างการเก็บเกี่ยว
เก็บเกี่ยวอยู่ใช่ซึ่ง เก็บเกี่ยวซึ่งจะให้แล้วเสร็จประมาณกลางเดือนกันยาตรงนั้นครับในการใช้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยจะต้องมีทางเรียกทางกองบริการน้ำแห่งชาติจะต้องพิจารณาเพราะว่าถือว่าเป็นการยกระดับ
ค่ะ
การบริหารจัดการแล้ว
ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเพราะว่าการที่จะปล่อยน้ำไปเข้าในพื้นที่นั้นจะต้องได้รับการควบคุม
ใช่ ใช่ ใช่ครับจากนั้นต้องผ่าน
ค่ะ
ทางกองบริการน้ำแห่งชาตินะครับที่มีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเนี่ย
ก็คือจะลักษณะเดียวกับก่อนหน้านี้ที่บางระกำโมเดล
ใช่
ที่เราดึงน้ำจากทางสุโขทัยไป
ใช่ใช่
ก็คือจะเป็นลักษณะเดียวกัน
ใช่ครับใช่
ค่ะ
ซึ่งตรงนั้นก็จะช่วยในเคสวิกฤตนะครับก็จะช่วย ตัดยอดในกรณีที่ผ่านกรุงเทพมหานครครับ
อืม ค่ะ
แต่ตอนนี้ครับที่เราต้องเฝ้าระวังก็คืออย่างนี้ครับ น้ำในส่วนของกรุงเทพมหานครเองนะครับที่มาถึง นนทบุรีปทุมธานีและกรุงเทพมหานครเนี่ยครับไอตัวปริมาณน้ำที่บางไทรที่เราควบคุมนะครับที่ 429A เนาะ 429A นะครับ ที่ดูว่าอาจจะสูงขึ้นนะครับ แต่ว่าสูงขึ้น โดยช้าๆนะครับ
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นครับระดับน้ำตรงนี้ครับอาจจะมีผลในเรื่องของช่วงของน้ำหนุน
อืม
น้ำทะเลหนุน ซึ่ง
ตรงนี้
พื้นที่
ที่ทางสุโขทัยทางขออภัยค่ะทางกรุงเทพมหานครทางนนทบุรีที่กังวล
บางส่วน นน ชุมชนริมน้ำชุมชนริมน้ำ
ก็กังวลเหมือนกันว่าพอน้ำมาแล้วในพื้นที่ลุ่มทางกรุงเทพทางนนท์เนี่ยจะเกิดน้ำท่วมหรือเปล่า
เพราะว่าตอนนี้ต้องเฝ้าติดตามในเรื่องของน้ำที่จะมาชนกันระหว่างน้ำที่ระบายลงมากับน้ำทะเลหนุน
ค่ะ
เพราะว่าอย่างช่วงที่ผ่านมาวันที่30นะที่ผ่านมา30เดือนสิงหาเนี่ยน้ำทะเลหนุนสูงสุดก็ยังไม่กระทบอะไร
ค่ะ
แต่เราก็ต้องดูน้ำอีกยอดหนึ่งว่าในช่วงของต้นเดือนกันยาเนี่ยฮะช่วงน้ำทะเลหนุนนั้นนะครับมันต้องมีจังหวะที่มันมาสบกันระหว่างน้ำหนุนกับน้ำเหนือซึ่งเราระบายยังไม่เยอะเท่าไหร่
อืม
ซึ่งปี57นะฮะในปัจจุบันเนี่ย ไอ้ปี 54วันนี้ครับเอาวันนี้เลยดีกว่า
ตอนช่วงที่น้ำท่วมปี 54 ค่ะ
น้ำท่วมปี54อ่ะณวันนี้เราระบายท้ายเขื่อนเจ้าพระยา 2,200 ปีนี้ยังสะ
โหแต่อันนี้ยังอยู่แค่ 1,399เอง
ใช่ มันมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และปี54เนี่ยน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาประมาณ 3,700 นะครับ
ค่ะ
ที่ท่วมเยอะ
ก็คือน้ำมาจากทุกทั่วสารทิศมาอยู่ตรงนี้แต่ตอนนี้เรามีการอยู่ในช่วงที่เริ่มเร่งระบายลงมาคืออาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้มันฝนก่อนด้วยแล้วก็มีการยังอยู่ในที่ว่างตามอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ยังมีอยู่
ๆใช่ ใช่ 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 ใช่ใช่ ใช่ซึ่งสเกลนี้มันแตกต่างโดยสิ้นเชิงนะในการระบายที่น้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาลงมาฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่กังวลก็คือแค่พื้นที่ริมแม่น้ำนะครับที่เป็นชุมชนริมน้ำ
ค่ะ ค่ะ อืมริมแม่ ค่ะอาจจะได้รับผลกระทบบ้าง
ที่อาจจะ รับผลกระทบจากน้ำหนุน
ก็คือไม่ได้ว่าเป็นจากน้ำที่ทางเขื่อนเจ้าพระยาปล่อยมาแต่เป็นผลกระทบจากน้ำทะเลหนุน
กับ น้ำเหนือ ใช่ น้ำทะเลหนุนที่อาจจะมาสบกันพอดีในบางเวลานะครับไม่ได้ทั้งวัน
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ในส่วน
แต่ก็ไม่น่าจะเข้ามาในส่วนพื้นที่เศรษฐกิจในเมืองแน่นอน
ไม่น่าจะผ่าน
ค่ะ
ข้ามคันกั้นน้ำแต่สิ่งที่กังวลอีกอันครับคือในคลองต่างๆที่อยู่บริเวณเขตกรุงเทพและปริมณฑลที่ต้องระบายออกสู่ทะเลครับ
ค่ะ
ในพื้นที่บางพื้นที่เนี่ยมันเป็นพื้นที่ต่ำราบเช่นแถวลาดกระบังหนองจอกมีนบุรีนะฝั่งตะวันออกเนี้ย
ค่ะ
นะตรงเนี้ยถ้าเกิดฝนตกมาก
ต้องนึกภาพตามนะว่าพื้นที่อยู่ตรงไหนค่ะ
ใช่มันอาจจะทำให้บางครั้งฝนตกในพื้นที่เนี่ยมันมีความลาดชันของการระบายน้ำออกมาได้น้อยนะอาจจะมีน้ำท่วมขังน้ำอะไรตรงนั้น
เป็นน้ำท่วมขัง
ก็ห่วงเรื่องน้ำฝนในพื้นที่ด้วย
ก็จะมีการสูบกรมชลประทานมีการดำเนินการเอาเครื่องจักรเครื่องมือไปดำเนินการสูบด้วยตรงนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ซึ่งตอนนี้ มีความพร้อมนะฮะในเขต
ค่ะ
สถานีสูบน้ำต่างๆริมแม่น้ำบางปะกงเองนะครับสถานีสมบูรณ์สถานีสูบน้ำคลองบางขนาก
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้มีความพร้อมในการสูบนะครับโดยเฉพาะในของชายทะเลเองเราก็มีการพร่องน้ำรวมถึง
อืม
ความพร้อมของสถานีสูบน้ำต่างๆนะครับของสูบสถานีสูบน้ำสุวรรณภูมิสูบได้เต็มที่เลย
อืม
นะครับ
ของสุวรรณภูมิที่ข้ามไปเลย
ทุกเครื่อง ใช่ที่เห็นว่าจะมีลำรางชูดข้ามทะเลไปนะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือโดยตรงเลย
ครับ ใช้งานได้ 100% ครับรวมทั้งสถานีสูบน้ำต่างๆริมคลองทะเลนะ
ค่ะ
ก็สามารถใช้งานได้เต็ม
อื ม
ประสิทธิภาพ
ก็มีเป็นเครื่องมือการบริหารจัดการน้ำที่หลากหลายรวมถึงอย่างที่บอกว่าในส่วนของศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะที่มีจอเยอะๆมากมายแต่ว่าในจอเนี่ยก็จะให้ข้อมูลที่ต่างกันแล้วก็นำมา รวมกันเพื่อวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ถือว่าให้คุณผู้ชมนะคะได้เห็นนะคะใน ข้อมูลต่างๆที่ทางกรมชลประทานนะคะได้ติดตามแล้วก็เฝ้าระวังอย่างเรียลไทม์เลยนะคะมีการนำข้อมูลจากส่วนภูมิภาคที่จะส่งเข้ามาแล้วก็ให้ ที่ศูนย์ตรงนี้นะคะมีการประมวลผลแล้วก็แจ้งเตือนกับพี่น้องประชาชนค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนะคะดร.ธเนศสมบูรณ์มากๆนะคะที่มาให้ข้อมูลกับเรากลับมาพบกันได้ใหม่นะคะในรายการ
ครับ
RID Report นะคะซึ่งเราจะเป็นประจำทุกวันนะคะที่จะแจ้งเตือนสถานการณ์น้ำพร้อมกับตอบปัญหานะคะสามารถสอบถามนะคะแล้วก็ ฝากคำถามกันเข้ามาได้นะคะทาง Facebook กรมชลประทานค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ